กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
พระมีกี่นิกายไม่รู้จ้า พระไม่ควรมีนิกายจ้ะนิกายมันเป็นแค่สังกัดเฉยๆจะมีก็มีช่างของมันเถอะ ขอให้ปฏิบัติตามคำสอนให้ถูกต้องตรงกันใครมีอะไรอีกไหมมาประชุม
ไม่มี ไม่มีแล้วค่ะ
ไอ้ เหนือ เดี๋ยวให้เหนือ มี TikTok อยู่แล้วไหม เดี๋ยว เข้าไปในไลฟ์สด แล้วเดี๋ยวเข้ามาเป็นแอดมิน แล้วเดี๋ยวจะให้ไว้ปักตะกร้าตอนไลฟ์สดเวลากลางคืน แล้วก็คอยฟังตามคำสั่งว่าให้ทำอะไรแล้วเดี๋ยวให้เขาฝึก วิธีการทำอะไรปักยังไงเดี๋ยวเราให้หมีสอนก็ได้
ครับอาจารย์
หรือให้แหลมสอนก็ได้ วันนี้ยังไม่ต้องพูดวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในไลฟ์สดแล้วรอฟังว่าเขาทำยังไงเขาปักตะกร้ากี่นาทีปักทีลองดูไปเข้าไปสังเกตการในนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเข้ามาทำงาน ค่อยๆปักจริง
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
ตอนกลางคืนก็ต้องทำงานอยู่ดี ขายของ ดี บางทีเอาไว้ว่างเอาไปช่วยยกของที่บูธนะ ไปเข้าบูธด้วยพามันวิ่งไปดูบูธหน้างาน
ครับได้
เวลาไปอย่างเงี้ย
ได้
พี่ก็ด้วยไงพี่ก็ชอบอีเวนต์
อาจารย์คะวันที่ 7เดี๋ยวหนูเอาของไปลงบางกะปิให้ก็ได้ค่ะ
เอาอันนี้ไปด้วยนะไปช่วยยกของ
วันที่7 อาจารย์
แวะร้านด้วย
เพราะว่าเดี๋ยว
วันที่7อาจารย์ไปบรรยาย
เพราะว่ามันชน
ไม่นั่งรถตู้ไปก็ได้นี่เดี๋ยวมากะปิใกล้
5:30
มัน2 วันไงมันสองคนควบ
ไม่ต้องให้อาจารย์
มันสองใช่มัน
สองที่
เพราะว่ารถอยู่ที่นี่
ควบสองบูธ
ก็ติดต่อให้อีกทีมหนึ่งมาช่วยได้ไหมวันหนึ่งคาบเกี่ยว
ได้สลับคนให้ได้
วันแรกวันเดียวพอ
ค่ะ
บอกเขาขอวันแรกวันหนึ่งแล้ววันที่สองมาต่อก็ให้ทีมที่สองต่อเลย
ๆแล้วขอเบอร์เอ้ยไม่ใช่ขออะไรวะขอ
ได้ค่ะ
บัตรประชาชนทีม
ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคนกดด้วยนะจ๊ะเสื้อใน
ระยอง จะได้เคลียร์ให้เขา
ทีมระยองของระยองเอามาก่อนก็ได้
ตะกร้ามีนะเสื้อขายแล้ว
จะได้เคลียร์
ค่าโรงแรม
ค่าโรงแรมเบิกไง
ค่าโรงแรมมาบินเบิกได้เลยเขาออกแบบไว้แล้วนี่
คุณโทรทำ
ไม่ได้จะได้เคลียร์
แล้วทำเรื่องเบิกจ่ายให้เขาได้เลย
คุณโทร advance ไป
จะได้เคลียร์ให้เขาไปเลย
ถามตองไปถามโทรดูว่าเท่าไหร่ค่าโรงแรม
ค่าที่อยู่อ่ะเขาส่งบอก
ค่าเงิน advance ไป
เขาบอกเขาส่งให้
สรุปว่า
ส่งให้เจี๊ยบ
ให้เขาไปคืนคุณโทกันเองเหรอหรือว่าเราคืนคุณโทแล้วคุณโทไปเรียกเก็บ
ใช่เขาบอกเขาส่งให้ตาล
ค่า อันนี้ที่พูดแต่ค่าข้าว 4,500
ใช่เขาบอกเขาส่งให้หนูมา
4,500
ใช่อันนั้นนะให้เขาไปเคลียร์กันเอง
เขาบอกเขาส่งให้ตาลมาแล้ว
ก็คืออาจารย์โอนเงินแล้วให้ไปเคลียร์คุณโทหรือเราจะลดภาระคุณโทด้วยการคืนคุณโทไปแล้วให้โอนเงินไปแล้วแต่ละคนมาคืนเราเองไหม
แค่
คืนคุณโทรดีกว่า
เพราะว่าไม่อยากให้เขาไปวุ่นวาย
ใช่
พี่โทชอบปฏิเสธด้วย
ใช่เดี๋ยวก็ไปเอาคนอื่น
นั้นเดี๋ยวเอาเงิน 4,500 เนี่ยทำคืนจ่ายเขาไปเลย 4,500 ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาแจ้งอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เตรียมเงินไว้เป็นเงินสดแล้วจ่ายคืนเขาไปแล้วยิ่งง่ายๆหักเลย 4,500 เขาเอาไปเฉลี่ยกันทุกคนป่ะ
เฉลี่ยทุกคน3 คน
งั้นหักเลย
เนี่ยพี่เจี๊ยบคิดได้เท่าไหร่ก็หักออกจบ
หักเลยจบแล้วเอาเงิน 4,500 คืนโทรไป ง่ายกว่า ทำใบหักหน้าที่จ่ายเป็นบิล
7 วันนะแม่
7 วันตกวันละ
200 300 200
160 บาทมันถ้า
200กับ250ประมาณนี้
สามมื้อไง
ก็คนละ1,500 7 วัน
6 7
ใช่ไหม
อะไรวะ
เฉลี่ยไง
หมายถึงว่าเงินค่าอาหารวันละ 4,500 เหรอ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่า7 วัน 4,500 ครับ
7 วัน
อ๋อ โอเค ตกใจว่าแดกอะไรขนาดนั้น
บุฟเฟ่
3 คนแดกวันละ 4,500 โอ้ยตาย
ต้อง200 กว่าบาท
200ใช่ไหม
214 บาท
ต่อวันเหรอ
ต่อวัน
ต่อวันต่อคนค่ะ
ก็หักออกได้เลย
ก็มื้อละ71 บาท
วันละ70มื้อละ71
ไม่มีเขาไม่ส่งบิลอะไรโรงแรมมานะไม่มี
เขาส่งให้การนะเขาส่งผิดที่หรือเปล่าเขาก็บอกว่าวันนั้นเขาไปเจอแม่เขาบอกว่า
บิล โรงแรมนะ
ใช่เขาบอกส่งให้การแล้วเขาบอกบิลที่ทางโรงแรมออกกับที่จ่ายจริงอ่ะมันจะไม่ตรงกัน
ก็สรุปว่าออกอีเวนต์วันละ1,000ต่อคนต่อวัน หัก 3% ใช่ป่ะ
เขาปริ้นไว้ให้เพราะว่าในนั้นมันจะ
หัก 3%
ไม่มีโรงแรม
ต่อวัน ถ้าใครไปตรงไหนก็ มีที่พักให้ ทุกที่ เปิดโรงแรมถ้าตรงไหนมีคนช่วยสละบ้านให้ก็ไปนอนตรงนั้นได้ โอเค
เดอะมอลล์มีไหมนะเดอะมอลล์มีป่ะ
เดี๋ยวมันมี
บ้านใครเนาะบ้านใครนะ
ห้องคอนโดพี่ฝนฝนพีดีค่ะ
อ๋อเออใช่ผลที่เราไปส่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ผลจัดซื้อ
มันก็อยู่ใกล้
ทีมนี้จะมีใครไปที่บางกะปิ
ก็จะเป็นลิสา
ก็ทีมเดิมนี่แหละ
เดิมนี่แหละครับ
คือทีมอีเวนต์ standby เลยคือทีม3คนนี้ที่อยู่ที่ลาดกระบัง คนนี้คือตัวหลักที่ทำงานทุกอีเวนต์ แต่เดี๋ยวจะขออีเวนต์ของระยอง3วันมาแรกมาลงวันที่7วันแรกเพราะว่ามันซ้อนกัน2วัน2ที่แล้วหลังจากนั้นทีมนั้นกลับจากลาดกระบังก็ไปลงที่เดอะมอลล์บางกะปิวันที่2
ต่อเลย
ใช่ต่อจากลาดกระบัง งงไหม วันที่7มันมีบูธสองบูธซ้อนกันก็เลยจะให้ทีมระยองอ่ะมาเดอะมอลล์
ถ้าสมมติว่าพี่ต้นกล้าอย่างเงี้ยพี่ต้นกล้า
แล้ววันที่7ของ
ถ้าเป็นสินค้าพรีเมียมนะไอ้พวกน้ำพริกอะไรที่ไม่จัดการ
ก็สวิตช์มา
ไม่ว่าสลับทีมมันอย่างนี้
สต็อกที่พี่ต้นกล้าครับเขาจะได้มาจากได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะต้องเอาเข้า TikTok เนี่ย จะต้องตัดแบ่งเพื่อ Facebook ด้วยไหมครับ พวกสินค้าพรีเมียมอย่างเช่นเสื้ออย่างเงี้ยครับต้องตัดแบ่งเพื่อ Facebook ด้วยจะต้องตัดแบ่งเท่าไหร่อันนี้ผมต้องคุยยังไงครับ
ของพรีเมียมเราจะไม่ออกอีเวนต์ตัดเลยเรื่องอีเวนต์ไม่เอาของพรีเมียมไปจะมีเฉพาะน้ำพริกเท่านั้นที่เป็นของยืนพื้นของร้านค้า ส่วน อันเนี้ย มันพูดไม่ได้อย่าพูดนะอันนี้กับของ TikTok เนี่ยก็ เดี๋ยวเวลาสต็อกมาเนี่ย สามารถตัดแบ่งได้เลยเวลาออเดอร์มา ก็โยนให้ใช่ทางนี้มันไม่ต้องเยอะไงมันไม่ต้องเยอะ
โอเคงั้นก็ผมได้สต็อกมาจากพี่ต้นกล้าปุ๊บผมจะคุยกับฝนว่าโอเคเดี๋ยวจะตัดแบ่งกันเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะได้เอาไปอัปเดตหัก 20% ออกมาเพื่อเคลมแล้วก็ที่เหลือผมจะได้เอาเข้า TikTok นะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าที่เหลือ TikTok หักให้ เฟซให้บ้านนั้นแค่ 20% ก็พอแล้ว
โอเคครับ
ยกเว้นซะว่าถ้าเกิดอย่างนี้
ไม่พอเลย
ถ้าเกิดไม่พอก็ขอแหลมแล้วแหลมไปลบในตะกร้าออกเลยแต่หักระวังนะเพราะอาจารย์เคยหักพลาดมาแล้วแล้วมันทำให้ไม่มีของขาย หมายถึงว่าของในตะกร้า TikTok อ่ะมันไม่มีแต่มันล้นออเดอร์มันหักลบยังไงไม่รู้มันเกินออเดอร์อย่างอีรอบแก้วที่ผ่านมาที่ต้องไปขอคุณแก้วมานั่นแหละเพราะนั้นเวลาหักกันต้องดูในตะกร้าดีๆสมมติฝนมาขอสต็อกสมมติอาจารย์ทำแก้วน้ำใน TikTok มีอยู่100 ใบฝนมาขอ20 ใบเราก็ต้องลบออกเหลือ80อย่างเงี้ยอันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยมันไม่ยากคือคุยโดยหลักการเข้าใจได้แต่เวลาทำงานจริงอ่ะมันขอกันไปขอกันมามันมีหลายสีหลายแบบอย่างเงี้ยแล้วเวลาไปนั่งไล่ทีละอันอ่ะมันจะลบผิดอันเนี้ยที่อาจารย์กลัวคือเรื่องนี้ เพราะนั้นต้อง recheck กันดีๆแล้วทุกครั้งที่สรุปซ้ำแล้วกระทบยอดอีกทีนึงด้วยว่าตรงหรือเปล่าเพราะว่าที่อาจารย์เคยทำอาจารย์ไม่มีเวลาทำไงมันรีบลบลบลบแล้วมันก็กลายเป็นแบบพลาด เพราะว่ามันมีบางทีออเดอร์มาคุณแก้วสั่งทีกี่ใบคุณเล็กสั่งทีกี่ใบอย่างเงี้ยมันต้องหักตัวนี้ออกไปอีกอย่างเงี้ย
ครับ
ดูพี่ได้ส่วนลด
อาจารย์ครับไม่ของพรีเมียมผมจะทราบเลยว่ามาเมื่อไหร่ต้องติดต่อใครครับ
อาจารย์จะเป็นคนบอก
สั่ง150 บาทขึ้นไปได้ส่วนลดตั้ง80 บาททำไมพี่ได้เยอะจัง
คนใหม่คนเข้าไปใหม่ไปเลย
ถ้าเวลาคนที่ไม่เคยซื้ออ่ะหรือว่ายุคใหม่อ่ะเวลาซื้อจะได้ราคาส่วนลดเยอะมากเป็นร้อยอ่ะ
กระเป๋าก็259อยู่แล้ว
กระเป๋า259
ได้ไงแต่ว่า
พี่เจ๊มันเครื่อง259ใช่ไหม
ไม่ใช่มีส่วนลดให้ดูส่วนลดไม่รู้
ข้างล่างเห็นไหมข้างล่าง
ซื้อของด้วยจ้าทุกคนช่วยซื้อของด้วยจ้ากลับบ้านไปฉันจะได้ไปพักฉันเหนื่อย
ส่งจ้ะแม่
มีเสื้อในตะกร้านะจ๊ะช่วยซื้อเสื้อด้วยจ้าเสื้อมีทุกแบบทุกลายเลยกดซื้อเลยซื้อเสื้อไปใส่ก็ได้นะจ๊ะเสื้อกูค้างเป็นพันตัวเลยจ้ะช่วยระบายด้วยจ้ะ
ซื้อเลยส่งฟรีเนี่ย
บางทีมันจะมีตัว น้ำตาลบางทีมันจะมีตัว40 80ขึ้นมานะให้เรารีบสั่งซื้อภายใน8 วิ 9 วิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เมื่อกี้มันขึ้นมา8
พี่เจ๊ต้องอ่านดีบางทีมันมีส่วน
ที่บ้านมีจ้ะ
5 บาท
5 บาท
ที่บ้านเรามีเสื้อขายป่ะ
5 บาท
มีค่ะ
อ๋อมี
จ้ะ
กระเป๋าลงแค่ไหนอยู่ข้างล่างอาจารย์ยังไม่ได้
อ๋อเพิ่งมาใช่ไหมคะ
กดเงินมาแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่ได้เอามาให้ใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเอาให้ด้วยเพราะว่าจะเคลียร์เงิน
ใช่
ตอนนี้กำลังจะเคลียร์เงินมันกองหลายยอดมาก
ไปอย่างของอาจารย์หรือเปล่าคนติดหนึ่งอ่ะ ไม่ได้เพิ่ม
ตอนนี้ต้องรีบเคลียร์หลายๆอย่างมากเลยเพราะว่า
แต่ตะกร้ามี11
ต้องหาเงิน
ต้อง12ไหม
มีหลายอย่างต้องซื้อรถก็จะซื้อ บ้านก็จะทำ
อ๋อเอาแล้ว
ทำไมไม่สอนธรรมะเลยนี่แหกหูแหกตาฟังบ้างกูนั่งสอนมาทั้งวันแล้วกลางคืนกูขายของกลางวันกูสอนธรรมะอยากฟังก็มากลางวันกลางคืนกูด่าขายของจบ
ไม่ต้องเก็บ
ไม่รู้เวลากูแบ่งเวลาชัดเจน พรุ่งนี้วันอะไรวันอาทิตย์ออกไม่ได้ วันจันทร์เรามีงานที่ไหนปะ
ไม่มีครับ
วันจันทร์ที่6ว่างครับ
เดี๋ยววันจันทร์อาจารย์คิดว่าคงเข้ามาทำพอดแคสต์ครั้งแรกนะ
จันทร์ที่7หรือ6อ๋อ6
อ่านพระสูตรก่อนเลยพระไตรปิฎก วันจันทร์น่าจะเข้ามาอ่ะ
จริงๆเหรอควรซื้อต้นไม้
ยังไม่ได้ซื้อต้นไม้ปลอมเลยวะ
ใบไม้ปลอมอ่ะ
ต้นไม้ต้นกล้วยอะไรไม่ใช่
ทำเหมือนคาเฟ่ที่วันนั้นเราไปกันอ่ะสวย
ต้นหมากที่บ้าน
ที่ติดขึ้นกำแพงเนี่ย
ต้นไม้ปลอมเดี๋ยวมันจะเป็นต้นไม้กระถางดีกว่าถ้าติดมันจะทำให้นั่นเสียหาย ใช้เป็นกระถางต้นไม้วางจะสวยกว่า แต่โต๊ะไอ้นี่เหมือนจะสูงไปปะวะ
ตัวไหนตัวที่เอามาจากบ้านครับ
เหมือนจะสูงไป ถ้านั่งเก้าอี้มัน
ล็อกข้างใน
เวลากล้องมันบังอ่ะอ๋อเราตั้งกล้องสูงได้
แต่มันเน็ตกล้องไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เน็ตไม่ได้เน็ตกล้องไม่ได้
ฝากซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคนน้ำพริกตะแลงแมงดาปลายะปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงหมูทอดเดียวทอดแล้วทานในตะกร้าด้วยจ้า
เอานี้เอาลอง test กล้อง test ระบบก่อน
ลองยกครับลองยก
test แสง test อะไรเพราะเดี๋ยวอาจจะต้องใช้พวกไฟร่มที่อาจารย์ใช้หลังบ้านครับอาจจะต้องใช้แบบนั้นด้วยแล้วก็เดี๋ยวพวกไฟยิงไฟอะไรอาจารย์จะทำม่านด้วยครับ
ต้องทำ
โอเคครับก็เดี๋ยวทำม่าน
ได้ดึงสูงสุดที่เก้าอี้อ่ะ
ยกสูง
อ๋อโอเคได้
โอ้สบายเลย
โอเคได้ ถ้าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวจะสั่งเก้าอี้แบบข้างล่างดีกว่า
ครับ
เก้าอี้แบบข้างล่างทำพอดแคสต์น่าจะเหมาะกว่าเนาะดูสวยกว่า แต่เดี๋ยวซื้อสีครีมมาน่าจะเหมาะ ไม่ใช่สีครีมสีที่มันแบบไม่ดีหน่อย เดี๋ยวซื้อมาเผื่อไว้สัก2ตัวเพราะว่าเผื่อมีแขกรับเชิญ
เทาอ่ะสีเทาสีเทา
สีเทาสีเทาอ่ะ
เทาเข้ม
ดูไว้อยู่แหละแต่ยังไม่ได้ซื้อ
เทาอ่อน
หรือไม้นี่เราต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวอ่ะ ไม้อ่ะขอบไม้อ่ะ มันไม่เข้ากับสีครีม มันไม่เข้ากับสีครีมมันไม่เข้ากับสีเทา
มันเปลี่ยนสีไม่ได้เพราะว่าสีเดิมมันเป็นแบบนี้เวลาทาสีมันก็จะยิ่งเข้มขึ้นมันแค่เคลือบเงาเอง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราทาขาวทับไปไม่ได้หรอ
ไม้ทาสีแบบนั้นไม่สวยเพราะมันกินเนื้อไม้แล้วมันไม่สวย มันไม่เรียบมันขรุขระ
ถ้าทาสีอื่น
ซื้อของด้วยจ้า อ่ะมีอะไรไหมเนาะ
จะไม่มีละ
ไม่มีอะไรครับ
ถ้าไม่มีไปหมดไปแล้วแล้วเดี๋ยววันไหนค่อยมาว่ากันอีกทีนึงเงินกูหมดกระเป๋าเลยเนี่ย จ่ายไป 80,000 กว่าบาทเมื่อกี้กระเป๋าแฟบ แจ้งบีไปยังว่าเสื้อไม่ตรงกัน
แจ้งแล้ว
เขาตอบมายัง
ตอบแล้ว เขากำลังถามอยู่ว่าตัวยอดไหนมันยิบก็บอกว่าก็ติ๊กไปให้แล้วว่าตัวไหนเป็นยิบก็ให้ไปเช็คดู
เขาเพิ่งตอบมาเมื่อกี้ว่าเขานับครบ
นะเห็นปะเขาก็พูดเหมือนตอนซอสส่วนแก้วว่าเขานับครบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เนาะ เขาก็ต้องยืนยันว่าเขาครบมาไง
จริงๆแล้วอ่ะเขามาส่งของปุ๊บอ่ะเราต้องเช็คแบบนั้นไง
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็จะแย้งไปแย้งมาเขาก็ไม่มั่นใจเราเราก็ไม่มั่นใจเขาใช่
ใช่มันก็จะเป็น feel เดียวกับวัดสวนแก้วใช่
ถามเขาว่าจะเอายังไง ลองถามดู
มันยิบกันอยู่กี่ตัวนะหก
หกตัวจะเอายังไงลองถามดูนับไม่ตรงกันจะทำยังไง
ไม่แต่เป็นนี้มันยิบกันทุกแบบ เนี่ยมันไม่ตรงกันทุกอันเนี่ยมันยิบกันมาทุกอันเนี่ยจะทำยังไง
ใช่อันนี้หกตัวนี้คือรวมทั้งหมดแล้ว
ใช่คือหกตัวเนี่ยมันรวมมามันคะมาไงมันไม่รู้แบบไซส์ไหนไซส์ไหน
แต่ยัง ใช่ใช่
แสดงว่าต่อมา
ไง
ก็แค่ถามเขาว่าจะเอายังไงถ้าไม่ตรงอย่างนี้จะเอายังไง
อืม
ไม่งั้นครั้งหน้าเวลาส่งของต้องมานับตอนต่อหน้า
ใช่ต้องมาเช็คต่อหน้า
มีเวลาสัก3 ชั่วโมงพอประมาณ3 ชั่วโมง
ใช่
ถ้าไม่งั้นเขาต้องส่งคนมานับที่นี่ เลือกเอาว่าจะเอายังไง
เมื่อวานเรา
โอ้อาจารย์ครับ ผมอยากให้ส่งไฟล์เอกสารผ่านอีเมลจังเลยครับ มันดีกว่าส่งกันผ่านไลน์ครับ
ในไลน์ใช่
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคือเขาไม่มีใบรับส่งของเขาตีตัวเลขมาที่หน้า
ใช่ ใช่
แล้วมันเซ็นรับกันไม่ได้แบบเนี้ย
อืม
ปัญหามันเกิดอาจจะพยายามถามหายอดกว่าจะได้เนี่ยตั้งนาน
ครับ
จ้างค่ะ
ถามเลยว่าจะทำยังไงไม่ตรงกัน6ยอดอย่างนี้
ไม่ครบ
6ตัวจะยังไงให้ทางเรารับผิดชอบเหรอหรือยังไง
จะแก้ไขยังไง เสื้อนี่คือไปส่งที่โรงงานใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกว่าที่ไม่ตรงกันครั้งก่อนมันก็ไม่ตรง
ใช่วันสวนแก้วก็ไม่ตรง
ใช่ค่ะ
มันไม่ตรงหลายครั้งแล้วบอกเขาเลยว่าไม่ตรงหลายครั้งแล้วมันไม่ใช่ว่าเพิ่งไม่ตรงครั้งนี้จะทำยังไงกับเรื่องนี้จะแก้ปัญหากันยังไงต่อไปเวลาตัดเสื้อมาจะทำยังไง
ฉันกรี๊ดฉันกรี๊ด
ตอนหมอเสงก็ไม่ตรง แต่ว่าหนูอะ
เออหมอเสงก็ไม่ตรง
นับกับเขา
ใช่แต่วันนั้น
แล้วมาแก้หน้า
ใช่นับต่อหน้า
นับ
ถุง
เลย
เลยวันนั้นอะ
ใช่นับต่อหน้าเลยก็เลยได้แก้หน้าถุงมาเลย
เนี่ยบอกเขาเลยว่าตอนหมอเสงก็ต้องแก้กันหน้าถุงเพราะนับไม่ตรง
วันนั้น
เพราะว่าเขาแหละมานับกับหนูเองใช่ไหมคุณบี
ยิบหมายถึงว่าขาดใช่ไหม
มาส่งเอง
เขาส่งมาขาดใช่ไหม
ใช่
เนี่ยบอกเขาเลยว่าตอนหมอเสงก็ขาดสุดท้ายมานั่งแก้กันทั้งหน้าแล้วก็ขาด และครั้งนี้ก็ขาดอีกแต่คุณบีไม่อยู่แก้ไม่อยู่นับด้วยกัน ใครจะรับผิดชอบตัวนี้ลองถามเขาสิ ซื้อของด้วยจ้า ไม่มีอะไรแล้วที่เนี่ยไปคุยกับเขาเอาแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงว่าจะเอายังไง
มาประชุมมาประชุมมาประชุม
ขวดน้ำใครว่าง
ร้อนนะ
แค่6ตัวนะเขาต้องคิดดีๆนะเราสั่งเสื้อทีเป็นหมื่นตัวนะ
จ้าช่วยกัน
ใครสั่งพิซซ่ามา
ผมอะ
สั่งมาแต่เมื่อไหร่
เมื่อบ่ายแต่ให้น้องก่อน
ยังไม่ได้กินกันอีกเหรอ
ก็รอ
อ๋อรอประชุม
ได้
ไอ้ปรับมันรวยว่ะ เมื่อวานใครเลี้ยงชาบู
เมื่อวาน
ได้กินไหม
กินนะ
ใครเลี้ยง
ก็
หารกัน
หารกันครับ
อ๋อ
ได้
วันนี้เราเลี้ยงเหรอหรือหารกัน
เสียบอันนี้เสียปัดเลี้ยงครับ
เสียปัด
ครับ
เสีย
เสียปัดดีไลท์
ไม่ผมว่าจะเบิกบริษัทตื่นคนตื่นทำมา
อุ้ยสั่งไปกี่บาทอะ ไม่เดี๋ยวอาจารย์เลี้ยงเองไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เอาอาจารย์ไม่ผมเลี้ยงน้องเองอันนี้ผม
เสียปัดดีไลท์ไม่ดีมอ
ดีดีมอ ดี อาจารย์ยิ่งจำไม่ได้ว่าดีไร
เฮ้ยพี่ขอช้าหน่อยเหลือ4 เปอร์ เยี่ยมเลย
ไม่เอาต้อง
สุดท้ายแล้วก็ทำเพื่อเงินเหมือนกันอ้าวแล้วกูจะต้องทำเพื่ออะไรถ้ากูไม่ทำเพื่อเงิน ไหนตอบกูสิทำเพื่อมึงเหรอ
เดี๋ยวจะ
มึงมีคุณค่ายังไงกับชีวิตกูเหรอไหนบอกสิมานั่งเลี้ยงดูกูไหมล่ะถ้ากูไม่ทำเพื่อเงินมึงเอาเงินมาจ่ายกูไหมล่ะก็กูบอกแล้วมาจ่ายเงินเดือนกูสิ กูบอกแล้วมาจ่ายเงินเดือนกูสิ ก็มึงไม่จ่ายเงินให้กูอะแล้วมึงจะ มีท้องมีมือมีตีนอ่ะกูต้องดูตัวเองไหมมึงดูแลกูไหมล่ะ เอาไหมกูยินดีนะของฟรีกูชอบ
กุ้งไม่ได้ไม่รู้
พูดแบบปาก สันดาน บอกชาวบ้านทำเพื่อเงินสุดท้ายก็ทำเพื่อเงินแล้วมึงไม่ทำหรือไง บางทีกูก็งงเหมือนกันดีตะกะพวกไปป่วยปัญญาอ่อนอยากจะค่อนแขวะชาวบ้านแต่สุดท้ายเขวี้ยงงูไม่พ้นคอ มึงก็ไม่ต่างกันมึงก็ปรารถนาเงิน ถ้ากูไม่ต้องแดกสิกูจะได้ไม่ต้องหาเงินนี่กูก็ยังต้องแดกกูก็เลยต้องหาเงิน ไม่ใช่ว่ากูไปช่อฉนช่อโกงใครมานี่มึงไม่น่าเป็นข้าราชการนะกูว่าควรลาออกจากความเป็นข้าราชการซะ ไม่น่าเป็นเฮ้ยแก้วอาจารย์อยู่ไหนวะ
แก้วอะไร
แก้วน้ำ ไม่น่าเป็นข้าราชการนะ มาดูถูกค่อนแขวะประชาชนแบบนี้มึงไม่ควรเดี๋ยวกูหาเรื่องร้องเรียนมึงดีกว่าวะกูชอบ ซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า กูงงมากเลยสุดท้ายก็ทำเพื่อเงินแล้วมึงไม่เคยเกิดมามึงเกิดมาไม่ทำเพื่อเงินเหรอวะใครบ้างวะไม่ทำอะไรเพื่อเงินขายของก็ต้องเพื่อเงินสิ จะให้กูใช้กูทำเพื่ออะไรอ่ะกูงง ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำนะจ๊ะสับปะรดอบแห้งมะม่วงแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้า พวกตรรกะป่วยๆไม่ให้กูหาเงินและกูเปิดแล้วบริจาคไงพอเวลากูเปิดรับบริจาคก็มาด่ากูว่ามานั่งเงินขอทานหาคนอื่นเขากูงงเพื่ออะไร เกิดมาหล่อทำยังไงดีครับอาจารย์ทำแบบกูเนี่ยเพราะกูก็หล่อเหมือนกัน ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำเลยจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมรับประทานเลยจ้าทุกคน ช่วยซื้อสินค้าด้วยกันตอนนี้มีเสื้อนะจ๊ะทุกคนเสื้อมาแล้วนะจ๊ะเสื้อคนตื่นธรรมในตะกร้ามาแล้วจ้า เปิดไปได้นะครับอาจารย์บริจาคมีคนจ้องจะเล่นอยู่กูไม่สนใจกูจะเปิดรับบริจาค ใครอยากจะเล่นกูเล่นเลยจ้า เล่นให้ได้แล้วกัน กูไม่ได้ช่อฉนช่อโกงเงินใครมาทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนี่กูไม่กลัวหรอก กูไม่ได้รับเงินบริจาคมาเพื่อทำที่ มาใช้กับตัวกูเองนี่ ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าได้จ้าทุกคนตอนนี้ในตะกร้ามีเสื้อนะจ๊ะ กำลังจะกลับบ้านแล้วจ้า กำลังจะกลับบ้านแล้วจ้าทุกคนฉันกำลังจะกลับบ้านจ้า คือคนอื่นทำอะไรอ่ะกูงง ไม่งั้นกูจะกลับเข้าบ้านก่อน คือยังไงเนี่ยอะไรกัน คือจะอยู่นี่ใช่ไหม จะรีบเข้าบ้าน ไม่รู้เวลา ไม่ มึงจะอยู่ก็อยู่กันไปสิ
เดี๋ยวเขาขับรถตามไปนะ
ใคร
เอ้ยเธอไปเขาบอกให้ยวันแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขับรถตามไป
รถใคร
อ๋อไม่ไปกับพี่ตาลเหรอ
รถไอ้ไบค์อยู่นี่เหรอ
รถไปอยู่นี่ไปกันหมดเหรอประเด็นของเขาเต็มรถแล้วใครจะไปส่งก็เดือดร้อนคนอื่น
ใครของเต็มรถ
แล้วพี่ไปอ่ะ
ไม่มีเพิ่งไปส่งของมาจ้ะ
อ๋อ นั่งสองคนก็เต็มแล้วน่ะ
แล้วยวันไปนั่งข้างหลังทำไมอ่ะ
เอาแล้วทำไมมึงไม่ไปไม่อยู่นี่อ่ะ
รำคาญอยากกลับบ้าน
ไปพักผ่อนพรุ่งนี้ทำงาน
อ้าวกุญแจรถ
จะบ้า แต่ละองค์ทรงเครื่อง
กุญแจรถหายว่ะ
แม่สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พี่หมีบอกอาจารย์ด้วยวันจันทร์
เอาไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยบอกก็ได้ อาจารย์ครับพรุ่งนี้กะเพราอยู่ไหมครับ
ไม่เอาแล้วพอ
ครับ
มียาพักร้อนเหรอ
เอ้ยอยู่ไหนวะ
ใส่กระเป๋าหน่อยเปล่า
ปกติจะเป่าก็ใส่เสื้อแต่วันนี้กระเป๋าใส่กระเป๋าพา ทุกคนช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า เอาฟิลเตอร์ออกหน่อยกูไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์จ้า ถ้ากูใส่ฟิลเตอร์หน้ากูจะแห่ขนาดนี้เหรอ เอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
ถือไปวางที่ตรงไหนป่ะ
เปล่าอยู่ในกระเป๋า ข้อเสีย ไม่ใส่ที่เดิม ไปแล้ว ซื้อของในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน อันนี้จะโดนไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูให้
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
หมายถึง TikTok
อ๋อ มืดแล้วมองไม่เห็นแล้วมั้ง TikTok ได้ ได้ เอียงขวาหน่อย ซ้ายว่าง
ต่อเลยครับ
พนักงานโบกมาพนักงานโบกมาพอดี
ต่อเลยครับต่อเลยครับต่อเลยครับแม่จับดีๆนะครับแม่
ได้แล้วเดี๋ยวเปิดซิ่งใช่ไหม
อาจารย์ครับสุขภัณฑ์เนี่ยต้องรีบใช้ไหมครับ รีบใช่ไหมครับถ้าไม่รีบจะได้ให้ส่งเพราะว่ารถผมน่าจะ
มัน
ไม่แน่ใจว่าเข้าได้หรือเปล่าเพราะว่าดูจากกล่องมันใหญ่
ต้องให้เขาแกะลัง
ไม่แน่ใจอ๋อใช่ใช่เดี๋ยวแกะลังเอาแล้วก็เอาสุขภัณฑ์
ให้เขาแกะลังไม้ออก
ครับ สุขภัณฑ์อย่างเดียวนะครับอาจารย์
ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า ทุกคนช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาหาไม่โชว์เคส ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า ซื้อของจ้าซื้อของ ซื้อของจ้าทุกคน เสื้อมีในตะกร้านะจ๊ะช่วยอุดหนุนเสื้อด้วยจ้าไม่ได้ขายมานานหลายเดือน น่าจะเกือบครึ่งปีได้อะไม่ได้ขายเลยอะเสื้อ ยาวนานเกินการเกินแกงมาก ช่วยซื้อด้วยจ้า ซื้อน้ำพริกด้วยนะจ๊ะน้ำพริกจ้าหมูทอดแดดเดียวนะ หมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานนะจ๊ะทุกคน เสื้อที่กูขายก็ออกกำลังกายได้จ้า โดยเฉพาะโปโลนี่ระบายลมอย่างดีระบายอากาศอย่างดีระบายความร้อนอย่างดีซับเหงื่ออย่างดี ผ้าอย่างดีโปโลอ่ะ ผ้าขึ้นห้างนะมึง เห่าทำไม ทุกคนซื้อของจ้าในตะกร้า ถึงแล้วจ้า ช่วยซื้อของด้วยจ้าทุกคน เดี๋ยวฉันขอลงไลฟ์สดก่อนนะจ๊ะฉันขอเก็บของแล้วก็เดี๋ยวตั้งไลฟ์สดจริงๆจังๆก่อนจ้า เพราะว่า ต้องตั้งไลฟ์สดก่อน ยังไม่ได้ตั้งไลฟ์สด ขอตัวนะทุกคนเดี๋ยวกลับมาขายของใหม่นะเตรียมเงินไว้เลยจ้าเดี๋ยวอีกประมาณสัก10 นาทีเดี๋ยวไลฟ์สดใหม่บ๊ายบาย